สนับสนุนโดย เซเว่น อีเลฟเว่น สแตมป์เสน่ห์ไทย ใครๆก็หลงรัก
สวัสดีค่ะ ตรวจสอบสภาพอากาศเช้านี้กันกับ TNN Earth ค่ะ วันนี้ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ค่ะ ว่ามวลอากาศเย็นจากจีนยังคงปกคลุมอยู่บริเวณภาคเหนือและภาคอีสานค่ะ ทำให้ช่วงเช้ายังคงมีอากาศเย็นนะคะ ส่วนทางภาคใต้ค่ะ วันนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนตกหนักอีกหนึ่งวัน สาเหตุเป็นเพราะว่ามีร่องมรสุมนะคะ ที่พัดผ่านอยู่บริเวณภาคใต้ตอนล่างและประเทศมาเลเซีย ขณะเดียวกันค่ะ ก็มีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ที่ยังคงพัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบน ลักษณะเช่นนี้ค่ะ ก็เลยส่งผลทำให้ภาคใต้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ อาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากขึ้นได้ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต้องเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษค่ะ จากนั้นคาดการณ์ช่วงวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก พฤศจิกายน กรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ได้คาดการณ์ว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมอยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนนั้น จะค่อยๆอ่อนกำลังลงค่ะ ส่งผลทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นประมาณ สองถึงสาม องศาเซลเซียส และจะมีหมอกเพิ่มขึ้น ส่วนภาคเหนือและภาคอีสานนะคะ อาจจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ค่ะ ในขณะที่พายุไต้ฝุ่นหยินซิ่งนะคะ บริเวณทะเลจีนใต้ก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้เกาะไหหลำแล้วก็ชายฝั่งเวียดนามตอนกลาง ในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง พฤศจิกายนนี้ จากนั้นพายุลูกนี้จะค่อยๆอ่อนกำลังลงตามลำดับและไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยค่ะ เรามาตรวจสอบสภาพอากาศแบบรายภาคกันค่ะเริ่มกันที่ภาคเหนือนะคะ สำหรับวันนี้ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศา บริเวณยอดดอยอากาศหนาวค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ เก้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคอีสานมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ด องศา อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม องศา บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบหก องศาเซลเซียส ภาคกลางวันนี้มีเมฆบางส่วนค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศา อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม องศา เช่นเดียวกันกับทางภาคตะวันออกนะคะ มีเมฆบางส่วนและมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ทะเลภาคตะวันออกช่วงนี้คลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และจุดไหนที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่า สอง เมตรค่ะ ส่วนทางภาคใต้วันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ต้องระวังฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายจังหวัด เช่นที่ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ทะเลทั้งสองฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่า สอง เมตร ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้มีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN Earth นะคะ ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ